สวัสดีครับ วันนี้เราวันนี้เข้ามา
อืม
มามากินไก่ครับผมวันนี้ อยู่ไสกว่าไอ้เฮาตอนนี้
ฉลองกฐิน
อยู่
ขามทะเลสอ
เนี่ย
ขามทะเลสอ
โคราชครับ
ฉลองกฐินหน่อย
โคราชมาตอนนี้มา มาทำอะไรครับนักศาสตร์
มา ทอดกฐินหน่อยทำบุญ
ทอด ทอดกฐินทำบุญเนาะ
ครับ
วันนี้เรามาบุญครับผม วันนี้มานี่ครับเจ้าของบ้านครับผม นักศาสตร์ เนี่ยพี่แดง พี่กี้
มาครับมา
อันนี้อืม
กำลังมาหอด
ใส่ซิมยังไง
ปลาหมึกปลาหมึก
เอาเบิ่งเอา โอ้เป็นไง
ว่าอย่างเกิบอ่ะ
อืม
กุ้งมึงเด้โชว์กุ้งมึงเลยวะ
เนี่ย
อืม
กับแกล้มครับเอาซิมซิมซิมนี่นะ
อืม
ซิมซิมไอ้กุ้งแช่น้ำปลาเนี่ย
เชื่อมึงได้
ค่ะกุ้งสดมากเลย
อืม
อ่า
อืมจิ้มน้ำจิ้มก่อน อือหือ เออ เป็นไง เด็ดครับนะครับ
แจ๋ว
สดสดจากบ่อ
สดๆจากบัว
กุ้งก็นิ่มๆใช่ครับอากาศเย็นด้วยครับเด้อโคราช
ครับเก็บ เก็บ ครับเก็บ
ไปอย่ามาเที่ยวขอหยอกขอแยงกันมา
อืม
เดี๋ยวจะบุญไปฝากว่าไง
อืม เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผม
อืม
เนี่ยมี ตำบักม่วงที่เด็ดอืม ผัดเผ็ดกบอืม
ไม่ใช่คน มือแล้วมั้ง
มามาหาคนครับผมน็อกไปผู้หนึ่งคน น็อกไปแล้วครับผมโอ้โหน็อกเอาโอมิโต อืม นี่ครับ บรรยากาศไปเลยกับแกมห้องมีไส้อั่วโคราชขามทะเลสอ
อืม
แล้วก็เขียดดักแด้แม่ง
ทอดทอดแปดเถื่อแล้ว
เอ ยังก่อน กุ้งแช่น้ำปลา
อืม
ไส้ย่าง
กุ้งสดแห้งเนาะ
กุ้งย่างอืม
แซ่บดี
บรรยากาศไปเลยครับผม
อืมไม่ได้เลยครับ ผัดกบผัดกบ
ผัดเผ็ดกบครับผม
อืม
อืมเอา ไปเลย
นี่ปลาน้ำท่วมนะครับเด้อ อันสองสายไอ้ที่ก้อนอันน้ำท่วมมัน
อืม
น้ำถุงโคราช
โคราชไอ้ปากช่องอ่ะ
กินแบบโหดบ้างกินแบบโหดบ้างไงกินแบบกัดกัดเป็นตัวน่ะ
ฝาน้ำท่วม
โอ้ยมันตัวนี้
ฝาน้ำท่วมโคราช
<laughs> อืม
ปลาน้ำท่วมโคราชมันซิมึงเด้อพี่น้อง
หรอก
เอา
เด้อ เนื้อนิ่มแห้ง
ไปเลยมันหนุ่มละมุนเลยเนาะ
อืม
สดสดหรอกเนี่ย
มาเด้อครับมาเด้อ
อืม
อืม
ไปอย่ามาเที่ยวเขาหยอกเขาไงฟาร์มาครับ
เออ นี่แหละครับบรรยากาศแถวบ้านนอกบ้านนาเฮาครับผมตอนนี้อยู่โคราชครับผมอืม ครับผมผู้ใด
ไว้ทายอีกมื้อเช้า
คิดถึงบ้านคิดฮอดหยังครับผู้ใดอยู่เมืองนอกเมืองนาจังซี่นะครับนะก็ บรรยากาศมาให้เบิ่งครับผมนี่แหละครับบ้านๆเฮา กินเหล้าลี่ครับวันนี้โอ้ยเอ็นน้ำบักตุ้มครับผม เก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆครับผม ไปเรื่อยๆครับผม
คุณถอดไปยัยรอดเนี่ย
ชิมมึงไงชิมแน่จักอย่าง
ซิมยังกูจะหักว่าไปแห้งเลยกูซิมยังเอ๊ะ
เอาชิมปลาหมึกเนี่ยสิ ชิมปลาหมึกมั้ง ปลาหมึกปลาหมึก
ฮะ
ปลาหมึก
ผมมึงหวามา
กุ้งดิ
อืม เพื่อพี่เพื่อเพื่อเพื่อพี่เพื่อน้องนะ
มามาครับมามามา
อืมแซ่บ
โอ้ยกดโทรศัพท์นะ มากดโทรศัพท์นะ
ชิมหน่อยชิมหน่อย
ชิมหน่อยครับนาสาดยกน้ำมาตรมครับ
ไม่ใช่มัน
น้ำ
อืม
น้ำ
มันขึ้นตัวนี้ไงเขาว่า
เก๊กฮวย
อืมเก๊กฮวย
มีแต่
กุ้ง
ดูดูดูก็พร้อมอิ่มแล้ว
<laughs> นาสาดชิมหน่อย
ฮะ
ชิมชิม
ชิมไหนอ่ะ
ชิม ไส้ก็ได้ชิมอะไรก็ได้ปลาหมึกเออ
เออ เออโอ้ยปลาหมึกเหรอโอ้
อืม
มาเลย อืม
อืม สุดยอดไหมนาสาดเออเออ
อืมสุดยอดเลย อืม
ทีเด็ดเนี่ย เจ้าของบ้านครับผม
ป้าน้อยเราสิโทรมาบอก
เออ
อืมบรรยากาศรอบบ้านครับ น็อกเอาท์ไปแล้วหนึ่งคน
ไม่นับ
<laughs> ไม่นับ <laughs> นี่ครับบรรยากาศเราก็ไปเรื่อยๆ
อากาศเริ่มเย็นครับ
มาบุญครับมันนี้
วันนี้อากาศ สีเย็นๆหน่อย
กี่องศาได้ที่
ถ้าเป็น ประมาณอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด ก็บนหนาวปานใดเนาะแต่ว่าก็
ยี่สิบเจ็ด ครับ
กำลัง
อืมพ่อได้ตู้บะโฮม
เย็นๆ เออ
ใครเป็นคนบ่มีเมียก็พ่อได้นอนค่อยแข็ง
<laughs> เออ อืม ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิชิมให้เบิ่งเด้อ สวัสดีครับผม เดี๋ยวสิมาชิม
ฝนตก
มาชิมไอ้หยังก็ กุ้งแช่น้ำปลา
อืม
ครับผม
เฮ็ดเอง
เฮ็ดเองชงเอง
อืมกุ้งสดครับ
อืม ไอ้แดงรับปองให้
กุ้งมาจากไสกุ้งมาจากไส
กุ้งมาแต่ มามาแต่ไหนนะสัตว์
กุ้งมาแต่บาง
บางพี
บางพี
บางพีครับบางพีมาได้ครับ เสียบๆเหมือนกันครับผม
จวดจวดตัวไงครับคำโอโอ
ทางไกลทางไกล ทางต่างประเทศและในประเทศมาจวนกันครับผม
ปลาปลามาจากน้ำท่วมล้นตลิ่ง
ปลาน้ำท่วมล้นตลิ่งครับ
ยังไม่โต
อืมยังไม่โต
มาสกัด การโตอยู่ที่นี่นะครับ
ปลาน้ำท่วมครับ จวดจวดครับมันนี้ แช่น้ำปลาครับผมติ้งติ้งติ้ง อือหือ นุ่มมากครับแซ่บ มันออกหวาน
อืม
เดี๋ยวนำตุ้มตามครับผม สุดยอดครับพี่น้องโอ้ย วันนี้มาตีกินไก่ครับผมขามทะเลสอ ผู้ใดอยู่ไก่แถวนี้มาได้ครับ
ฮะ
<laughs>
รวดไทยตั้งปวดปวดร้าวระทม บัดนอกครับผม
บ้านบ้าน
บ้านบ้าน
อืม กินเหล้าแพงดอก
อืม
กินเหล้าลี่
แค่นี้ก็สุกได้แล้วครับ
อืม วันพักผ่อนนะครับ
อืมมันพักผ่อน
อืม พรุ่งนี้ก็ไปเอาบุญกฐินครับผม
พรุ่งนี้ก็ไปเอาบุญ
อืม
วันนี้มากฐินบ้านน้าแกครับอืม
วันจันทร์ก็ไปทำงาน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาบุญไปฝากครับ
นะครับผม
อืม
บุญใหญ่ด้วยครับบุญกฐิน วันนี้ก็ ขอบคุณเจ้าภาพครับผม ผู้ใหญ่ใจดีนชาด มีแต่ของแซ่บๆด้วยพี่น้องเอ้ยมึงเจอ
ซอยซอยน้อยซอยน้อยวะ
อืม
หาตัวช่วยอยู่
หาช่วยงับอืม อร่อยครับผม ฟังเพลงไปเลยๆครับผม บรรยาก มาจวดต่อครับ กินยังดีวะปลาหมึก อืม ไม่ อืม
แล้วใจอ่อนแล
ครับผม อืมอืม แซ่บมาก
เดี๋ยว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 ไปเอาเนื้อ
อืม
เนื้อมาจวดครับ
จังหน่อยไปเอาเนื้อมาซอยจุครับ
คนกำลังขายอยู่กลางบ้าน
<laughs> เอาตะปูจ้อยางรถมัน
สัตว์ไอ้ ลุงขี้เมาแต่ก่อนที่ชอบมาหาสัตว์ไปยัง
ตัวเมียเขาสิว่า
ยัง โอ้โหที่แกชอบกินเหล้าขาวนะ
เออ
โอ้โห
เป็นไงแซ่บปะ
แซ่บมาก
อืมแซ่บมาก เงี้ยคือหนาวบอกคือจะได้คู่คู่บา
หนาว
หนาวครับ อยู่ดอยเนาะอยู่ดอย
อืม
ดอยมองเตยมึง
โคราชบ้านเอง บรรยากาศมากๆครับผลเจ้าของบ้านเย็นล้างมือ ฟังมาเชลได้ครับพี่น้อง อืม มาเชล
หลายหลายสหายเอ้ย
ชาชิมิคืออะไรยังกุ้งแช่น้ำปลา
ใช่
น้ำจิ้มรสเด็ดมึงกินอะไรพุ่นอุ้ย น้ำจิ้มรสเด็ดมึง อืม อืม แซ่บๆครับพี่น้อง ลาบ
โอ้ยไปหน่อยแล้วเดี๋ยวโทรมาตอนนี้ก็โทรมาเด้อหลังจากนี้จะโทรมาเดี๋ยวจะได้ย่างมาเหียงได้บัดนี้
สิได้นอนวัดเลย
อืม เราก็ไปอยู่บ้านเขาอยู่เด็กปานนั้นเนาะ
ก็มีไอ้นี่นี่ก็เดี๋ยวเตรียมเนี่ยเตรียมเลี้ยงไงเลี้ยงไอ้นี่ไง
อืม
เลี้ยงไอ้กฐินไป
อืม
ไปส่งธรรมศาสตร์หรอบ่
แล้ว
ยิ่งกอยิ่งเกินยิ่งเสริมกำลังภายใน วะ
มันจะออกนั่นตัวมันจะออกคอนเสิร์ตตัว
ฮะ
ลูกแพร่ไหมไทยอ่ะ
เออ
มันมันคิดแต่หนึ่งโปรเจกต์ใหม่เหรอ
กระแสมันดีเนาะ
อืม
แต่ลูกแพรมันเถาแห้งแล้ว
ฮอต สี่สิบสี่สิบห้าสิบบ่แต่ไม่ไทยห้าสิบเลยเจ้า
อืม
ห้าสิบเลยไม่ไทย
มากินพริกไทยอ่อน
เฮ้ย มัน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 บ่เลย
เผ็ด
มันเผ็ด
สวงดิ
เหนียง
พริกไทย
พริกไทย
โอ้
มาแล้วครับเจ้าของบ้าน ผู้ใหญ่ใจดี
เสียใหญ่ใจสปอร์ต
พามาไปเดินเล่น
เสียใหญ่ใจสปอร์ต
อืม
คิดถึงหมา
คิดถึงหมาไม่ได้เจอกันนาน
ไอ
หมายังต้อนรับเลยอ่ะคิดดู <laughs>
มัน
หมายังต้อนรับเลยอ่ะแหม
อืม นะครับบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ
เออ เอาสักหน่อยนึง
อืม
จวด
วันหยุดพักผ่อน อืม
จวดครับจวด
จวด
มา
สอดแจ้งวะ
สอดแจงยันหวัง
เออวันยันหว่าง
ปลา
ปลาอีกแล้วเหรอ ปลา
สายาเขาปลา
ปลา ปลาเมื่อไหร่ สองทุ่มสักที
เออเมาไม่นับหลับแพ้นะ
อืม เว้
เมาไม่นับหลับแพ้
เมาไม่นับหลับแพ้
อาสาร
เออ
อืม
บอกว่าย่านแต่คนบ่จริง
เออ
เอาวันนั้นเขาเขาบอกว่าลูกพี่ลูกพี่รู้ไหมพวกผมกินเมย่างหมูอะ
อืม
แล้วพวกผมแบบ ชนแก้วแล้วอ้วกอ้วกแล้วก็กลับมากินต่อ
อืม
จริงเหรอจริงนี่ เขาชนปุ๊บ เขาหันหลังเลยโอ้ กลับมาเอาอีก พูดอะ
คราวหลังไม่ต้องกินแล้วอย่างเงี้ย
โอ้มัน
กิน
เมาหมูด้วยอีกเนี่ย
อันนี้ไทยมันมันเนาะ
เหรอมันมันแล้วมันมีกับอย่าง
เออ
อืม
เดียว
มันเลี่ยนนะเนาะ
มันต้อง มันเลี่ยน
เออ
เออมันต้องเปรี้ยวเปรี้ยวยำยงยำยำนำนำอ่ะ
ไอ
เออ
เปรี้ยวไปเท่าไหร่หรอกไอ้แล้วแก้วผมอ่ะโอ้ยไอโตโมโหลานกว่าเพื่อนเลยสูงกว่าเพื่อน
เอาไม่รู้อะเอาเวลาเงินเดือนให้เอาเยอะไม่บ่นเนี่ยพอเวลาเล่าให้บ่น
โอ้ โห
เออ
เลย
ไปชนทีก็อ้าวหมดแก้ว
เอาชนชนชนพูดแล้วก็ชน
เออ อ้าว
เออเออ
ขอให้เจ้าภาพจงเจร
จงเจริ
จงเจริ
ิญ
ญ
ญพรใดอันประเสริฐขอให้เกิด
โอ้
กับเจ้าภาพ
จวดครับมื้อนี้ อ่า สวัสดีตอนเช้าครับผม บรรยากาศ ฝนตกลินลิน เนี่ยหลังจากเมื่อคืนเราก็ มาหอเราก็กินข้าวกินหยังครับ วันนี้เรามาเบิ่งตอนเช้าบรรยากาศรอบๆบ้าน มาครับสมาชิกตื่นแล้วอาบน้ำแล้วบ่เอ้ย <laughs> ว่าแต่ไปวัดแล้ว อืม อ๋อ นี่ยายแล้วก็นั่ง นี่แหละครับผมนั่งกินเมื่อคืน ชมบรรยากาศรอบบ้าน <coughs> อืม ฝนตกลินลินบรรยากาศ อืมโอ้ยถือฝน ฟังอีกก็เป็นปลามันนะปลามัน อืม ต้นนั่งก่อนนะ ต้นดอกแก้ว อืม ฟังก็มีอัน ต้นไม้ครับ มีแต่โอ้เราปลูกไว้หลาย อันนี้ใบ ใบกะเพรา อืม ใบตองโอ อืม ผักอีตูลาวเนี่ยอันนี้ผักอีตูลาวโอ้ย อืมผักอีตูไทยนั่นแหละ บักแข้งครับบักแข้งโอ้ บักแข้งที่กับก้อยเนื้อเนาะ บรรยากาศยามเช้าฝนตกรินๆครับ สุดยอดมาก เดี๋ยวไปเบิ่งข้างหลังครับ อยากเบิ่งข้างหลัง <coughs> บรรยากาศสดชื่นแจ่มใสมาก นี่ข้างหลังครับ โอ้ อันนั้นคือต้นกัญชาแต่ว่าบ่แม่น ต้นงาบ่ บรรยากาศดี อ่าบักเล่นใหม่ไหม ก้อยเนื้อคือสิเข้าท่าไหม บักเล่นใหม่บ้าด บักบวบก็มี <coughs> อันนี้อยู่ บ้านสะแกแส อำเภอ อำเภอเอียงอะ อำเภอเอียงวะขามทะเลสอ เทศบาลตำบลพันดุง ครับผม บรรยากาศดีครับ มาเที่ยวบ้าน หน้าเรา บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยครับ บรรยากาศดีมากครับ ดีหลาย อากาศตอนเช้าตื่นขึ้นมามันจะสดใสหน่อย เมื่อคืนขับรถมาจากกรุงเทพฝนฝนตลอดทางนะครับ อืม บรรยากาศแบบนี้หายากแฮง มันคือนอนนี่แหละครับ นอนนี่ บรรยากาศดี เดี๋ยวจังหน่อยผมจะไปทอดทิ้งครับ บรรยากาศแบบนี้น่านอน อืม บรรยากาศดีครับยามเช้าเอ้า morning เอ่อ สมาชิก เมื่อคืนน็อกเอาท์ คุณยายแล้วก็นั่งพิงไฟอยู่ครับ บรรยากาศดีดี โอ้ใบบักตุ้มแขกเหลือใจเด้ก้อยเนื้อไหมแต่ว่ายอดบ่ค่อยมีครับ อืม
ป่าไม้อะบ้านป่าไม้อะ
นะครับ บรรยากาศดี เก็บบรรยากาศมาฝากแค่นี้นะครับผมคลิปนี้ก็มีหยังหลายก็ ประมาณนี้แหละครับผม เอาบรรยากาศยามเช้า แถวบ้านๆมาฝากครับอืม อีสานดึง ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ